โดยกาแฟเนเจอร์กิฟต์นมผงตราหมี Advanced Expert จากเนสเล่ เสนอ เกมกำแพงซ่า
สวัสดีครับ แน่นอนครับและนี่คือเกมกำแพงซ่า ทุกวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับเราจะมาซ่าด้วยกันทางช่องเจ็ดแห่งนี้นะครับแน่นอนนะครับตอนนี้นะฮะผู้เข้าแข่งขันของเราเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะแต่ก่อนอื่นนะฮะต้องพบกับหัวหน้าทีมก่อนหัวหน้าทีมวันนี้เรียกว่า สุดยอดท่านหนึ่งเคยมาแล้วส่วนอีกท่านหนึ่งไม่เคยมาแต่ว่าเรายินดีมากที่เขามาวันนี้นะฮะพบกับเขาเลยนะฮะคุณอู๊ดเป็นต่อและน้าหมูบางรัก อ๋อเดี๋ยวมาคุณออกมาแล้ว มามามา โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับโอ้โห นี่ไง นี่นี่ไงนี่โอ้ แม่ เป็นไรฮะเป็นไรฮะเป็นไรฮะ
จัดหนักอะวันนี้จัดหนัก
จัดหนักจัดหนักนะฮะ
มีบทเรียนมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
โอเค
ผมถามนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้ฮะ
นี่ผู้เข้าแข่งขันหรือว่ากระหังกระด้งหายครับ
ผู้เข้าแข่งขัน
กระหังกระด้งหาย
เอ
ผมเนี่ยให้เกียรติคุณขนาดไหน
อ
ครับผม
ตามธรรมดาผมจะต้องแข่งกับคนไม่ใช่มาแข่งกับหมากระเป๋าอย่างคุณ
โอ้
นี่ไง โอ้โหนี่คุณจะไปว่าเขาไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาแบบรับบทบาทใหม่ๆแล้ว
ใช่
บอกบอกเข้าไปครับพี่หนุ่มบอกเข้าไป
นะ ตอนนี้เขาสุดยอดแล้วเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่อู๊ดคนเก่าแล้ว
บอกเข้าไปเลยครับ อ่าบอกเข้าไป
ไม่จะอาวุธเป็นไร
เขามีเมียใหม่แล้ว
ครับผม
เอางี้
เอาไง
ลูกทีม
ลูกทีมผม
ครับ
ผมจะขอให้ทุกท่านได้รู้จักกับลูกทีมของผม
อ่า
น้องน้ำฝนกับน้องเบน
ทีมสีน้ำเงินคุณเบนและคุณน้ำฝนก็เป็นสองสาวมัธยมที่ชื่นชอบรายการของเรา และหวังจะทะลุกำแพงเราไปให้ได้แม่แน่ใจเหรอจ๊ะ
นั่นไง
อ๋อนี่เหรอฮะ
เที่ยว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 
สวัสดีครับ อ่าไหนน้องน้ำฝนคนไหน
นี่น้ำฝน
น้ำฝนไอ้นี่ฮะ
ค่ะ
อันนี้น้องเบน
น้องเบนน้องเบนฮะเรียนอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะหนูเลล่าพินิจค่ะ
ฮะหนูฮะหนูเรียนราชวินิตนะฮะ
น่ารักอ่ะ
อ่า
เรียนเบญจมาราชาลัยค่ะ
เบญจมราชาลัยอยู่โรงเรียนอะไรครับ
ผมอะซิงเกิลเบลคอนแวนต์ครับ
ฮะ ซิงเกิลคนแวน เป็นอาจารย์หรือเป็นพันโรงครับ อ่าน
มองไกลๆนึกว่าพวกที่แม่คลอดแล้วเอามาทิ้งอ่ะ
แหม
โอ้โหเล่นถึง
นะ นี่ไงนี่ไง คุณเอาของคุณมาเลยดีกว่าของคุณเป็นยังไง
ไม่ต้องเสียเวลาครับพบกับน้องสายและน้องตะละหลิว
ทีมสีแดงคุณไซและคุณติ๋วสองสาวมหาวิทยาลัยน่ารักสดใสกันเซียวเฟียวบองทั้งหมดนี้เธอเป็นคนบอกเราเราไม่ได้พูดเองนะครับ
เรียกว่าเก่งมากเลยอ่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างฮะชื่ออะไรกันบ้าง
ติ๋วค่ะ
น้องติ๋ว
ใช่ใช่ค่ะ
น้องทรายหรือน้องบิ๊กแบ็ค
วันวันนึงเนี่ยกินหมากี่ตัว
ไอ้บ้าเขาเลิกแล้วแข่งกันดีกว่า
เอางี้
เอาไง
เด็กคุณมีของไหม
โอ้ยเด็กผมความสามารถพิเศษนี่สั่งปุ๊บนี่ทำได้เลย
อย่างเช่น
อ้าวหนึ่งสองสามอ้าปากหนึ่งสองสามอ้าปากมา
ยังอมอยู่เลยนี่ยังอมอยู่เลย
ไอ้นี่ยังไม่ตื่นเลย
ตัวนี้เพิ่งฝึกได้สามเดือนเพิ่งฝึกได้สามเดือน
นั่นไงนั่นไงมีไหมฮะมีอะไรโชว์หน่อยโชว์หน่อย
มีความสามารถพิเศษ
อ่ะเชิญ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 
เต้นเลยเต้นแล้วโชว์
อ่ะดนตรี
ดนตรี ไง
ทีมเขา
ไง
ก็มันสนุก
ทีมเขา
ของคุณน่ะกล้าเอาไขมันมาขยับแบบนี้ไหม
ข้างหน้าเลยดีกว่า
คุณดูถูกผมเกินไปแล้ว
ไม่อยากเรียกไขมันอะอยากจะเรียกว่าหนังพังผืด
ข้างหน้าข้างหน้า
ปากดี
อ่ะดนตรีมา
ดี
พอพอพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณครับ
คุณลงไป
ผมไหว้นะครับ
ครับ
ขอคนนี้หน่อยครับมายืนสักแป๊บหนึ่ง
ทำไมฮะ
หมู่นี้ลูกน้องป่วยจังขอลอดท้องหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่ช้าง
ไม่ใช่ช้างเออโอเคนะฮะเอานี่นะฮะเราจะมาแข่งขันกำแพงซ่ากันเราจะเริ่มจากกำแพงเดี่ยวกันก่อนนะฮะและทีมที่ต้องเล่นก่อนนะครับคือทีมสีน้ำเงิน
เฮ้ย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 น่าน่าน่าเฮ้ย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 ฮ่าฮ่า มึง
ใครจะเล่น
ทำไม
ถ้าเดียวต้องคนนี้
คนนี้นะฮะ อ่านี่ไงนี่ไงอ่าพร้อมไหมฮะ
แล้ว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 
เกลียดไอ้ หัวหน้าทีมนี่เกลียดมากเลยนะบอกตรงนะครับ
นี่คุณกล้าพูดกับณเดชน์แบบนี้เหรอ
นั่นน่ะเด็ด
ถ้าอย่างแกนะเดชน์ก็โตโน่แล้ววะ
เฮ้ยเอ้ย ถ้าแกโตโน่นี่ก็ป๋าตอกหรอกเว้ย
เฮ้ยฝาเขาอยู่นี่นะ
โอเคพร้อมไหมครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ
พร้อมไหมครับน้องพร้อมไหมฮะ
สูดหายใจลึกๆ
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
ใจเย็นๆยืนตัวตรงๆไว้วางไว้ อ่าอ่า
ภาพช้าสังเกตดูนะครับว่าเธอตกใจแค่ไหนและความตกใจนี้เองครับที่ทำให้การจัดท่าของเธอเลยดูเก้เก้กังกังสุดท้ายก็เลยโดนกำแพงชนแบบนี้แหละครับ ขนาดตัวเธอเล็กกำแพงยังชนหักขนาดนี้นี่มัน super girl ชัดๆเลยนะเนี่ยเธอคนนี้
แล้วนะฮะสีน้ำเงินนะฮะร่วงนะรับไปศูนย์คะแนน
สรุปล่วงหน้าไปเลย
เอาละต่อไปของคุณละของเขาร่วงไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นทางฝั่งคุณต้องเก็บสิบคะแนนนี้ให้ได้
ผมจะต้องเก็บเพราะว่าทีมสามตัวบาทนั้นน่ะทำอะไรผมไม่ได้
สามอะไรนะ
สามตัวบาท
ของคุณน่ะ
ครับ
ให้อ้อยให้กล้วยกินให้เรียบร้อยก่อน
เอางี้เดี๋ยวผมจะส่งน้องไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าเดี่ยวนี่ต้องคนนี้เลย
ฮะ พร้อมไหมฮะ
ครับ
อ่ะถ้าพร้อมเชิญที่ play area เอ้นี่
ไอ้
เฮ้ย
ผีเข้าหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ผีเข้าเขาหิว
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า